สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ หลังจาก ที่ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ น้ำ เต็มทุ่งเลยนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สองเมษายนสองห้าหกห้าครับ วันนี้ก็ ฝนเพิ่งหยุดนิดหน่อยนะครับได้เข้ามาที่สวน นะครับที่สวนของเรานะครับ มาดู น้ำดูท่าหน่อยนะครับ ที่ไร่ทรัพย์สมสุขนี่แหละนะครับ มาดู ผลผลิต นิดหน่อย <laughs> โอ้ ฝนตกดีมากเลยนะครับเดือนเมษา พิกัดอยู่ที่บ้านศาลาตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นี่นะครับ ดู ไม่แน่นะครับคืนนี้อาจจะตกมาอีกนะครับ ฟ้ามืด หมดไอตกทั้งวันนะครับนี่ ดูน้ำในทุ่งนา เดือนเมษานะครับ เหมือนหน้าทำนาเลยไอตอนที่ทำนาจริงๆไม่ตกเลยนี่ <laughs> โอ้ นี่ครับ ก็มาเข้ามาสำรวจ สำรวจดูหน่อย เนื่องจากว่า ย้ายรถว่าจะ ย้ายรถเข้ามานะครับ นี่ก็วันนี้ตกทั้งวันก็เลย ไม่ได้เอารถเข้ามาเลยจอดไว้ที่บ้านอยู่นะครับ โอ้นี่นะครับมะม่วงเบาใต้นะครับปลูกได้ปีเดียวเอง ออกลูกแล้ว ดีมากเลยนะครับลูกดกดีดู เบาใต้นี่เป็นมะม่วงที่กินเขาเรียกกิน กินดิบ นี่ก็จะเป็นลิ้นจี่นครพนมนะครับยัง อู้ <laughs> โอ้ไม่มีใครไม่มีใคร เอาอยู่นานแล้วนะครับนี่ จนแบบอู้ใหญ่มากเลยนะครับ ไม่ทราบว่า ไม่เอาดีกว่านะครับไว้ซึ่งให้เป็นธรรมชาติต่อไป เริ่มจะสุกบ้างแล้วนะครับเดี๋ยว ลองชิมดูสักลูกหนึ่ง อืม เปรี้ยวหวานนะครับ นี่ครับ ที่จะเอารถมา ขุดที่ว่างตรงนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงนี่ เอารถมาแล้วก็ฝนตกอีกทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ไม่รู้พายุจะเข้ามากี่วันนะครับ ว่าจะ ตอนแรกเนาะ <laughs> ขุดให้แต่คนอื่นวางแผนให้คนอื่นได้แต่มาของตัวเองนี่ไม่รู้จะวางแผนแบบไหน นะครับ น้ำก็เต็มอีกแล้วนี่ฝนตกทั้งคืน เหลืออยู่ประมาณน่าจะไร่หนึ่งไร่นะครับ ว่าจะทำบ่อใหญ่หรือว่าจะ ทำเป็นเกาะกลาง ไว้ทำศาลานั่ง เราก็ปลูกมะพร้าวเพิ่มอีกนะครับเพราะว่า มะพร้าว ชำไว้นะครับ ชำไว้ ทำให้ ไม่มีที่ปลูกเลยต้อง ต้องมาขุดไว้ก็ไม่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย น้ำท่วมทุกปี ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงก็ เปล่าประโยชน์ไม่ต้องไป เสียดายพื้นที่ นะครับ ปลูกกล้วยปลูกอะไรก็พอได้กินพอได้ขายไป ตลอดเด้นี่กล้วย เนาะ โอ้นี่ อันนี้ก็ มังคุดมังคุด ก็ดีเด้ครับนี่ นี่ลูกนี้สุกแล้วมั้งนี่ สุกคาต้นเลย พอได้กินอยู่ครับ เพราะว่าถ้า ปลูกข้าวก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่แน่ไม่แน่นอน ฝนตกมาน้ำท่วมก็ ไม่ได้เกี่ยวข้าวอีกปีก่อนแรกนั้นทำอยู่ครับได้ ได้ไม่ถึงสามกระสอบอะครับ ถ้าเทียบกับการปลูกกล้วยพื้นที่เท่านี้ตรงเท่านี้ก็ได้หลายอยู่กล้วย เฉลี่ยหวีละยี่สิบบาทยี่สิบบาท ปลูกได้ประมาณ ไร่หนึ่งก็ หลายต้นอยู่ตีเฉลี่ยไปต้นละ สองร้อย โอ้ไม่ถึงเอาแบบต่ำๆ กอหนึ่ง หรือว่าเครือหนึ่ง เครือละร้อย นี่ อย่างเช่นแบบนี้เนาะ เนี่ย ร้อยหนึ่ง อันนี้เราเฉลี่ยแบบต่ำเนาะ หวี สิบบาทอ่ะ สิบหวี แต่ก็ไม่ไม่ ตกไปหวีละสิบห้าบาทถึงยี่สิบแล้วครับ โอ้เข้ามาก็ลำบากครับ เพิ่งจะปรับปรุง เพิ่มเติม นะครับหลังคันใหม่ใส่ดินใหม่ มันก็เลยยังไม่แน่นเท่าไหร่ ช่วงก่อนนี้นะครับ นี่มะพร้าวก็ กำลังงามเลย กล้วย ต้องมาตัด ตัดอีกนะครับกล้วยนี่ต้องมาตัดหน่ออีก ตัดให้ มะพร้าวนะครับ มะพร้าวรับแสง ให้เต็มที่นะครับเขาจะ ได้โตนะครับเพราะว่า หมดวาระแล้วกล้วย ก็ไว้เฉพาะแบบ นิดๆหน่อยๆ กอละเอาแต่ กอไอ้ต้นที่มีเครือ นี่อย่างแบบนี้ก็ตัด ตัดไอ้นอนี่นะครับ กล้วยนี้ก่อนที่ ตอนแรกนะครับผมปลูกเอา เอาต้นทำเป็นพืชพี่เลี้ยง ก็เลยไม่ได้สนใจว่าต้องเอากล้วย เอาแบบคุณภาพเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นกล้วยเขาเรียกว่า เนื้อเยื่อนะครับ กล้วยน้ำว้า เนื้อเยื่อ ซึ่งมันก็อาจจะทนต่อสภาพ เชื้อโรคแต่ว่า ลูกอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับไม่ค่อยสมบูรณ์ ลูกอาจจะไม่ค่อยอ้วนเหมือนกล้วยแบบกล้วย พื้นบ้านเรา มันจะรีบๆ แต่ว่าอาศัยได้ได้ต้นนะครับได้ต้นได้อะไรนะครับมา เวลาตัดนะครับมันก็จะได้ปุ๋ยได้อะไรนี่แหละ ก็เลยเอามาปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวว่าจะ มะพร้าวโตแล้วก็ต้องตัดออกแล้วครับให้เฉพาะ ไว้เฉพาะต้นมะพร้าวอย่าให้มัน มันรก นะครับ ส่วนหนอที่ขึ้นมาเราก็จะตัดตัดตัดลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ เราก็จะได้ปุ๋ย คลุม นี่แหละครับคลุมให้มัน ต้นต้นไอ้มะพร้าวต่อ โอ้ฝนก็มาอีกแล้วครับ ตกทั้งคืน เอาวันนี้ก็พาท่านผู้ชมเดินชมเลาะเลาะรอบหนึ่ง กะว่าจะมาวางแผนก็น้ำเต็มหมดอีกแล้ว นะครับ ก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าฝนหยุดพรุ่งนี้อะไรก็จะได้ลงงานนะครับสูบน้ำสูบอะไรก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ กับพื้นที่ ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ